เกมกินหรือไม่กินพี่เอ็มกินหรือไม่กินคะ
ไม่กินค่ะ ไม่กินค่ะ
ลืมตา อดค่ะ มา น้ำตาลขนมโกโกวาค่ะทุกคน ให้แดนเกมกินหรือไม่กินเกลลี่กินหรือไม่กินคะ
ไม่กิน ไม่กิน
แน่ใจนะ เอ้ยอดค่ะมือกรุบไม่กินก็อดนะคะเอามาค่ะ เกมกินหรือไม่กินพี่เอ็มกินหรือไม่กินคะกินหรือไม่กิน
กินค่ะ
เปิดตา เย้
ว้า
มือกรุบกินเลย นี่ อร่อย เกมไข่อยู่แก้วไหนใครเปิดเจอไข่คนนั้นชนะธันวาเริ่มใส่เลยครับอย่าเพิ่งหันมานะทุกคน โอเคหันมาค่ะเลือกได้ เอาแก้วไหนเลือกเลย1 2 3ไม่ได้ไม่ได้สักคนยูเฉลยอยู่ตรงไหนครับเฉลย โอเค อารินเอาหรือไม่เอาเอาไหม เอาไหมคะ เอาไม่เอาโอเคไม่เอาไม่เอาโอเค เกมเอาหรือไม่เอาธันวาเอาหรือไม่เอาครับ ลืมตาเย้ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเอาไปเลยประเด็นเกมเอาหรือไม่เอาพี่โบเอาหรือไม่เอา
ไม่เอาครับ
อดค่ะ ขนมแสนอร่อยมาใหม่ในเซเว่นนะทุกคน เกมไข่อยู่แก้วไหนใครเปิดเจอไข่คนนั้นชนะได้รางวัลไปเลยค่ะมาเดี๋ยวพี่โบจะใส่ไข่ในแก้วนะทุกคนอย่าเพิ่งหันมาเริ่มได้ค่ะเริ่มได้หันมาเลย1 2 3
เออ เออ เออ
เย้ หันมาได้เอาขนมไปได้เลย เย้ เกมไข่อยู่แก้วใบไหนใครเปิดเจอไข่คนนั้นชนะได้รางวัลของเราไปเลยอ่ะรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1 2 3หันมาค่ะ
คนละสีสองอันเลยไหม
คนละสองอ่ะนะ1 2 3เปิด เอ้ยเกมชนะค่ะได้ของรางวัลไปเลย เกมเอาหรือไม่เอาพี่เอ็มเอาหรือไม่เอาคะ
เอาค่ะ เอาค่ะ
ลืมตา นี่สามอันไปเลย เกมไข่อยู่แก้วไหนใครเปิดเจอไข่คนนั้นชนะได้รางวัลของเราไปเลยค่ะหันมาเริ่มใส่ได้ครับอย่าเพิ่งหันมานะทุกคน1 2 3หันมาได้ค่ะ เริ่ม
เฮ้ยเปลี่ยนอันนี้ก่อน
1 2 3เย้ พี่โบได้พี่โบได้ขนมไปหมดเลยเย้
ใครได้ไข่ในแก้วใบนี้เอาไปเลย100 บาท
นี่ค่ะเอาเริ่มได้ห้ามแอบดูนะห้ามแอบดู สลับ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 
เริ่มเลย
เริ่มเลยจับกันได้ก่อน
อะไรได้
เอาใครได้ไข่1 2 3เปิด
ว้าอยู่นี่ว้าอยู่นี่
ไม่ได้สักคน
เฮ้ย เกมหมุนได้อะไรเอาน้ำไปเลย
เย้เริ่มได้ หยุดหยุด
แรงมากเลยอะ
ดูสิดูสิดูสิ เฮ้ยได้อะไรได้อะไรได้อะไร คาปิบาร่าหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้
เออช็อกโกแลต
ยช็อกโกแลต
มันได้เส้นตรงอ่ะ
เส้นตรงหรือเปล่าไหนดูสิ อ่ะเอามาอีกรอบนึง
เส้นตรงอีกแล้ว
เออเส้นตรงเส้นตรงอันนี้น่าจะได้ของจริงดูซิว่าจะได้อะไรนะทุกคนดู หยุดหยุด
อันนี้
ว้าวเยลลี่งู คะแนนเกมหมุนได้อะไรเอานั้นไปได้เลยเริ่มค่ะมาเริ่มดูซิได้อะไรเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เย้ คาปิบาร่าเอาไปเลย ครับ